ปัญหาความเดือดร้อนคือภัยแล้งหาน้ำยากเวลาถ้าแล้งก็แล้งจริงๆถ้าฝนก็ฝนจริงๆ
จากที่เกษตรกรในพื้นที่บ้านซับสายอ อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ ได้มีความต้องการน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร กรมชลประทานจึงได้ศึกษาสำรวจออกแบบปรับปรุงประสิทธิภาพ อ่างเก็บน้ำพระอาจารย์จื่อลำกระจวน เพื่อให้เขื่อนเกิดความคงทนและเสถียรภาพ ซึ่งกำหนดลักษณะโครงการเป็นเขื่อนแบบทำนบดิน แบบหินถมแกนดินเหนียว ขนาดความจุเก็บกัก 33.45 ล้านลูกบาศก์เมตร
คือดั้งเดิมของที่นี่นะครับเราก็ได้ความกรุณาจากพระอาจารย์จื่อซึ่งท่านได้มาสร้างเป็นลักษณะเป็นฝายกั้นน้ำให้กับชาวบ้านในลุ่มทางอำเภอซับใหญ่และอำเภอหนองบัวระวีแต่ปัญหาก็คือว่าสร้างแต่ละปีสร้างขึ้นมาน้ำมันก็จะมามวลน้ำจะมาค่อนข้างจะเยอะแล้วจะทำให้ฝายที่หลวงปู่ทำเนี่ยก็คือขาดทุกปีทุกครั้งทุกครั้งทางชลประทานจึงเห็นความสำคัญของการสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำตัวนี้ขึ้นมาในครั้งนี้นะครับซึ่งเขื่อนตัวนี้ถ้าสร้างเสร็จนะครับจะสามารถป้องกันภัยแล้งป้องกันลักษณะของน้ำท่วมในเขตของจังหวัดชัยภูมิได้
คือเราได้รับปัญหาความเดือดร้อนคือภัยแล้ง หาน้ำยากเวลาถ้าแล้งก็แล้งจริงๆถ้าฝนก็ฝนจริงๆปัญหามันหลายอย่างส่วนมากจะแล้งมากกว่าเวลาแล้งปุ๊บไม่มีน้ำแล้วทำอะไรไม่ได้ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลข้าวก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ข้าวโพดอ้อยตายหมดปัญหาตรงนี้ตอนนี้เราทำแปลงปลูกมันเรามีการปลูกมันโดยวิธีการใช้น้ำหยดตอนช่วงนี้ใช้บาดาลอยู่เพราะว่าเราทำไม่เยอะเอาแค่พอเล็กๆน้อยๆก่อนระบบน้ำมันยังไม่ดีพอถ้าโครงการแล้วเสร็จเราคิดว่าเราน่าจะดีขึ้นกว่านี้การได้รับน้ำผลผลิตเราอาจจะได้ดีขึ้นมาหน่อยทั้งไร่นาสวนจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าเกษตรกรทุกคนก็รอตรงนี้อยู่ค่ะรอโครงการนี้กันแทบทุกคน
นับได้ว่าหากโครงการนี้แล้วเสร็จในปี 2568 จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสนับสนุนสถานีสูบน้ำบ้านซับสายอ อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ ช่วยเพิ่มพื้นที่ชลประทานในฤดูฝน 15,000 ไร่ ในฤดูแล้ง 10,000 ไร่ จะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนและเกษตรกรต่อไป